เป็นสะเก็ดเงินควรเลิกใช้ซีอิ๊วไปก่อนนะครับ หลายๆคนนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับหรือว่าเข้ามาในกลุ่มนะครับหรือว่าหาข้อมูลจากแหล่งอื่นมาแล้วเพิ่งเข้ามาในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับก็ยังมีการใช้ซีอิ๊วอยู่นะครับเรียกว่าเลิกใช้น้ำปลาแล้วหันมาใช้ซีอิ๊วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะครับซีอิ๊วเนี่ยมีกลูเตนนะครับกลูเตนเนี่ยจะส่งผลเสียต่อระบบลำไส้นะครับทำร้ายลำไส้ของเราทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยเกิดเป็นภาวะลำไส้รั่วหรือว่าภาวะลำไส้ดูดซึมผิดปกตินะครับตรงนี้จะทำให้เกิดเป็นปัญหาภูมิแพ้ปัญหาสะเก็ดเงินแบบเยอะมากๆนะครับคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยเลยควรเลิกใช้ซีอิ๊วได้แล้วนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยมีซีอิ๊วฟรีกลูเตนเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับซึ่งซีอิ๊วฟรีกลูเตนเนี่ยนะครับผมก็จะยกตัวอย่างนะครับอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นของพิเภกนะครับอันนี้เป็นฟรีกลูเตนนะครับแล้วก็เรียกว่า low sodium ด้วยนะครับไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับไม่มีถั่วเหลืองไม่มีหอยนางรมนะครับเรียกว่าทำจากมะพร้าวด้วยนะครับมันก็เลยเรียกว่าปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับคนที่เป็นสะเก็ดเงินมากๆนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะต่างกับฟรีกลูเตนทั่วๆไปนะครับเพราะว่าบางที่หรือที่อื่นเนี่ยที่ใช้แค่ฟรีกลูเตนเนี่ยแต่ว่าเขามีส่วนผสมของเห็ดนะครับส่วนผสมของถั่วเหลืองนะครับอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาในบางคนได้นะครับถ้าเกิดแนะนำจริงๆก็แนะนำตัวของพี่เพก็ได้นะครับปลอดทุกอย่างที่ทำให้เราเสี่ยงแพ้นะครับแต่ว่านะครับเครื่องปรุงหลักเนี่ยผมก็ยังแนะนำนะครับหรือว่ายังเชียร์อยู่นะครับก็คือเกลือนะครับเกลือชมพูนะครับเกลือดำนะครับเกลือสินเธาหรือว่า sea salt ก็ได้นะครับแต่ว่าเคล็ดลับคือต้องใช้เกลือเนี่ยให้ balance กันนะครับอาจจะใช้หมุนเวียนกันไปนะครับเพื่อให้เกลือแร่นะครับหรือแร่ธาตุของเราเนี่ยมันเกิดความสมดุลอยู่สม่ำเสมอนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเกิดจะให้ตัดสินเลยนะครับคนที่เป็นมากๆนะครับหรือยังมีภาวะเห่ออยู่นะครับหรือว่าเป็นถึงขนาดน้ำเหลืองไหลหรือว่าเป็นสะเก็ดหนามากๆจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เกลือนะครับหรือว่าปรุงรสโดยการเอากระดูกหมูไปเคี่ยวนะครับหรือว่าเป็นการต้มน้ำสต๊อกขึ้นมานะครับในการประกอบอาหารนะครับไม่ควรจะใช้เครื่องปรุงใดๆเลยนะครับไม่ควรใช้เครื่องปรุงที่ไม่ใช่เป็นธรรมชาติเลยนะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเครื่องปรุงนะครับสามารถหาข้อมูลนะครับภายในกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินนะครับก็คือกลุ่มความรู้สะเก็ดเงินโดยคุณรุตสมดุลสะเก็ดเงินของเราได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ